สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้ครูมีเรื่องสนุกๆมาให้คิดกันค่ะ หนูๆเคยได้ยินคำว่าเหตุผลเชิงตรรกะไหมคะ
เอ ไม่เคยครับครู มันคืออะไรครับ
ดีมากที่ถามจ้าฟ้าใสเหตุผลเชิงตรรกะคือการคิดแบบมีเหตุผลมีลำดับขั้นตอน เช่นถ้าฝนตกแล้วเราจะทำยังไง
หนูจะกางร่มค่ะ เพราะถ้าไม่กางก็จะเปียกใช่ไหมคะ
เก่งมากเลยค่ะน้องแนนนี่แหละคือตัวอย่างของเหตุผลเชิงตรรกะ เราคิดตามเหตุผลว่าฝนทำให้เปียก ถ้าไม่อยากเปียกต้องกางร่ม
อ๋อ งั้นถ้าผมหิว ผมก็ต้องไปหาอะไรกิน นี่ก็คือตรรกะใช่ไหมครับ
ใช่เลยจ้า เราคิดจากสถานการณ์แล้วตัดสินใจทำสิ่งที่เหมาะสม นั่นแหละคือการใช้เหตุผลเชิงตรรกะ
แล้วเราจะฝึกใช้เหตุผลแบบนี้ได้ยังไงบ้างคะ
ง่ายมากเลยค่ะ วันนี้ครูเตรียมเกมเรียงลำดับทำแซนด์วิช หนูๆจะต้องช่วยกันจัดลำดับขั้นตอนให้ถูกต้อง ลองดูซิว่าถ้าเราทาเนยก่อนใส่ขนมปัง มันจะเกิดอะไรขึ้น
มันเลอะหมดเลยครับ
ใช่แล้วค่ะ นั่นแหละ ถ้าเราคิดอย่างมีเหตุผล เราก็จะแก้ปัญหาได้ดีขึ้น พร้อมจะทำกิจกรรมแล้วหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ